สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นป .4 ทุกคนทุกห้องเรียนมาพบกับคุณครูโจ้นะครับในรายวิชาดนตรี สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นป .4 ทุกคนทุกห้องเรียนมาพบกับคุณครูโจ้นะครับในรายวิชาดนตรีนะครับในครั้งที่2นะครับ ครั้งนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง ของประเภทของเครื่องดนตรีนะครับอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ ประเภทของเครื่องดนตรีนักเรียนประเภทของเครื่องดนตรีเนี่ยมันแบ่ง เป็น กลุ่มใหญ่ๆนะครับนักเรียนคือ2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันก็คือประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับแล้วก็ประเภทของเครื่องดนตรีสากล ในครั้งนี้นะครับนักเรียนเราจะเรียนกันในเรื่องของ ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับนักเรียน ตอนนี้ประเภทของเครื่องดนตรีไทยเนี่ยแบ่งเป็น ย่อยนะครับนักเรียนนะเครื่องดนตรีไทยเนี่ยแบ่งย่อยออกเป็น4ประเภทด้วยกันนะครับนักเรียนประเภทที่1เลยคือประเภทเครื่องดีดนะครับนักเรียนประเภทเครื่องดีดนะครับนักเรียนเครื่องดีดเนี่ย เป็นเครื่องดนตรีที่ มีสายนะครับเกิดเสียงโดยวิธีการ ดีดนะครับใช้อะไรดีดนะครับอาจจะใช้นิ้วนะครับนักเรียนนิ้วมือเราเนี่ยนะครับนิ้วมือเราหรือว่าใช้เป็น ไม้นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับที่ทำพิเศษมาสำหรับเอาไว้ดีดนะครับ โดยการเกิดเสียงโดยสายเนี่ยเวลาเราใช้มือดีดหรือไม้ดีดเนี่ยเกิดเสียงโดยการ สั่นสะเทือนแล้วก็มีเสียงขึ้นมานะครับนักเรียน มีอะไรบ้างนักเรียนนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างเลยนะครับนักเรียนก็คือจะเข้นะครับนักเรียนจะเข้นะครับครูก็จะมีรูปนะครับเป็นบัตรคำนะครับเป็นบัตรรูปภาพนะครับเป็นภาพนะครับจะเข้นะครับนักเรียนนะครับจะเข้ตอนนี้จะเข้เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมนักเรียนมีสายขึงตึงนะครับแล้วก็มีการตั้งสายนะครับแล้วก็ดีดนะครับอันเนี้ยก็เล่นโดยวิธีการดีดเกิดเสียงนะครับโดยการสั่นสะเทือนของสายและเกิดเป็นเสียงโน้ตต่างๆนะครับ จะเข้มีอะไรอีกนะครับจะเข้นะครับนักเรียน มีอะไรอีกจะเข้แล้วตามด้วย ต่อไปนะครับนักเรียนกระจับปีนะครับนักเรียนกระจับปีนะครับกระจับปี นะครับเกิดเสียงโดย การดีดเหมือนเดิมนะครับนักเรียนมีการใช้สายขึงตึงนะครับมีการตั้งสายตามระดับเสียงโน้ตนะครับก็เวลาจะทำให้เกิดเป็นเสียงโน้ตต่างๆตามบทเพลงก็เล่นโดยวิธีการดีดนะครับนักเรียน นะครับ ต่อไป มีอะไรอีกนะครับก็คือ เป็นซึงนะครับซึงนะครับนักเรียนซึงก็มีสายขึงตึงแล้วก็มีการตั้งสายให้ตรงกับ ตัวโน้ตนะครับประจำของเครื่องแล้วก็เล่นโดยวิธีการดีดเหมือนกันนะครับต่อไปประเภทที่2นะครับนักเรียน เครื่องสีนะครับนักเรียนเครื่องสีนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่ มีสาย อีกเหมือนกันนะครับมีสาย นะครับแต่ ทำให้เกิดเสียงโดยใช้คันชักในการ สีเข้าไปนะครับสีนะครับอย่างเช่นมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างดูนะครับซออู้นะครับนักเรียนซออู้นะครับนักเรียนซออู้นะครับ ตัวนี้นะครับซออู้นะครับก็จะมีคันชักนะครับนักเรียนเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับคันชักนะครับอันนี้ตัวเครื่องนะครับมีสายนะครับก็ สีนะครับใช้ มือจับคันชักแล้วก็สีไปนะครับก็เกิดเสียงเป็นโน้ตต่างๆนะครับให้ตรงตัวโน้ตถ้าไม่ตรงก็มีการตั้งสายได้เหมือนกันนะครับนักเรียนอันนี้ซออู้มีอะไรอีกครับนักเรียน นะครับมาดูต่อไปนะครับมี ซอด้วงนะครับนักเรียนนะครับซอด้วง ซอด้วงนะครับนักเรียนซอด้วงนะครับก็จะมี การ นี่ครับกระโหลกรับเสียงส่วนใหญ่แล้วเครื่องสีเนี่ยจะมีกระโหลกเรียกรับเสียงนะครับเขาเรียกกระโหลกนะครับรับเสียงนะครับมีสายขึงตึงนะครับเนี่ยมีที่ตั้งสายนะครับ แล้วก็สีใช้คันชักนะครับนักเรียนอันนี้ซอด้วงนะครับ ต่อไป อีกสักชิ้นหนึ่งนะครับนักเรียนซอสามสาย นะครับซอสามสายนักเรียน นะครับ นักเรียนก็มองหน่อยนะครับเพ่งซอสามสายนะครับนักเรียนก็จะมี3สายด้วยกันนะครับมีการตั้งสายนะครับมีการชัก ใช้มือจับกันชักแล้วก็สีไปนะครับก็เกิดเป็นเสียงโน้ตต่างๆนะครับนักเรียนนะครับ ตอนนี้ต่อไปประเภท ที่3นะครับมีดีดสีไปแล้วต่อไป3ตีนะครับนักเรียนตีนะครับตอนนี้ตีมีอะไรบ้าง ตีเนี่ยนะครับเป็นเครื่องหัวใจหลักเลยนะครับเป็นเครื่องให้จังหวะเห็นไหมเครื่องตีเนี่ยจะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเครื่องที่ให้จังหวะนะครับ มาดูว่ามีเครื่องอะไรบ้างในดนตรีไทยนะครับเครื่องตีนะครับการให้จังหวะอันดับแรกเลยฉิ่งก่อนเลยครูยกตัวอย่าง นะครับฉิ่งนักเรียนนะครับฉิ่งเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเครื่องตีเนี่ยนะครับนักเรียนเกิดเสียงโดยวิธีการตีแต่นี้ตีใช้อะไรตีบ้างนักเรียนนะครับใช้มือนะครับมือเราเนี่ยตีลงไปทำให้เกิดเสียงใช้อะไรอีกใช้ไม้นะครับไม้ตีลงไปทำให้เกิดเสียง นะครับหรือเอาของสองสิ่งนะครับที่เหมือนกัน มากระทบกันนะครับก็ทำให้เกิดเสียงนะครับแต่นี้เกิดเสียงโดยวิธีการตีทั้งนั้นเลยนะครับนักเรียนแต่ เครื่องตีเนี่ยเวลาเขา แบ่งย่อยลงไปอีกก็คือมีอยู่3ประเภทด้วยกันก็คือ เขาเรียกว่าเครื่องตีที่ทำด้วยไม้ก่อนนะอันดับแรกนะครับเครื่องตีที่ทำด้วยไม้ก่อนมาดูเครื่องตีที่ทำด้วยไม้มีอะไรครับนักเรียนเครื่องตีที่ทำด้วยไม้ก็คือ ระนาดนะครับอันนี้อยู่ในกลุ่มเครื่องตีนะครับนักเรียนอันนี้เครื่องตีหมดเลยนะครับนักเรียนเห็นอย่างเงี้ยคือเครื่องตีนะครับระนาดนะครับอันนี้ระนาดเอกนะครับนักเรียนเนี่ยจะทำด้วยไม้นะครับ นะครับขึง นะครับมีผืนระนาดเขาเรียกผืนระนาดนะครับนักเรียนแล้วก็เล่นโดยวิธีการใช้ไม้ตีลงไปตามระดับเสียงของตัวโน้ตนะครับก็จะเกิดเป็นเสียงโน้ตนะครับนักเรียนระนาดนะครับเครื่องตี อันนี้ทำตีที่ทำด้วยไม้นะครับนักเรียนต่อไป ตีด้วยทำที่ทำด้วยโลหะนะครับโลหะ อย่างเช่น ของวงใหญ่ นี่ตีที่ทำด้วยโลหะนะครับของวงใหญ่ ของวงใหญ่นะครับนักเรียนก็จะเห็นนะครับนี่นะของวงใหญ่เวลาเราเล่นเราก็เข้าไปนั่งข้างในนะครับ เข้าไปนั่งข้างในแล้วก็ใช้ไม้ตีลงไปตามระดับเสียงของตัวโน้ตนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะนะครับนักเรียน นะครับมีอะไรอีกเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะชิงนี่กำกับจังหวะด้วยแล้วก็เป็นเครื่องตีที่ทำด้วย โลหะนะครับนักเรียนเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะนะครับก็ สองของสองชิ้นนะครับตีกระทบกันนะครับชิงฉับนะครับตีกระทบกันก็เกิดเป็นเสียงนะครับนักเรียนมีอะไรอีก ฉาบนะครับฉาบนะครับเนี่ยนะครับอันเนี้ยทำด้วยโลหะนะครับเหมือนกัน นะครับ ต่อไปเครื่องตี ที่แบ่งย่อยนะครับอันที่3ก็คือตีที่ทำด้วยหนังนะครับเครื่องตีที่ทำด้วยหนังนะครับก็อย่างเช่นตะโพนนะครับนักเรียนตะโพน กองทัดอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนอันนี้ตะโพนนะครับครูยกตัวอย่างตะโพนนะครับนักเรียนเนี่ยทำด้วยหนังก็คือหนังขึงตึงนะครับมีสองฝั่งนะครับขึงตึงตั้ง ตีโดยใช้ มือนะครับมือเราตีลงไปนะครับอันนี้ทำด้วยหนังนะครับต่อไปนะครับนักเรียน เครื่อง ประเภทที่4นะครับดีดสีตี ต่อไปเป่านะครับนักเรียนเป่านะครับเป่าเนี่ยนะครับนักเรียนมีอะไรบ้าง นะครับมาดูเลยเป่านี่ทำให้เกิดเราทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการใช้ ปากเราเนี่ยนะครับนักเรียนเป่าลงไปในเครื่องดนตรีนะครับเป่าให้เกิดเสียงตัวโน้ต นะครับตัวโน้ตหรือว่าเพลงที่เรา เพลงที่เรามาดูเนี่ยก็จะมีตัวโน้ตให้เราเป่านะครับนักเรียนก็ โดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยนะครับตัวโน้ตเรานะครับเครื่องเป่าอันดับแรกเลยนักเรียนต้องรู้จักแน่นอนคือขลุ่ยนะครับเครื่องดนตรีไทยนะครับขลุ่ยนะครับขลุ่ยเพียงอนะครับนักเรียนอันนี้เกิดเสียงโดยวิธีการเป่านะครับรูปร่างก็จะมีรูนะครับนักเรียนมี การปิดรูแล้วก็เป่าเปิดเสียงรูก็เป็นตัวโน้ตต่างๆระดับเสียงโน้ตนะครับอันนี้คือขลุ่ยนะครับต่อไป นะครับ แคนนะครับนักเรียน แคนนะครับนักเรียนดูนะครับแคนเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่อง เป่าเหมือนกันนะครับเกิดเสียงโดยวิธีการเป่านะครับเห็นไหมนะครับแล้วก็จะมีปี่ในอีกนะครับนักเรียน ปี่ในนะครับก็มีปี่ใน นะครับ อันนี้แคนนะครับนักเรียนนะครับ แล้วก็มีปี่ใน อันนี้เป็นอยู่ใน ประเภทเครื่องเป่านะครับนักเรียน นะครับตอนนี้มาท้ายคลิปนะครับนักเรียนนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับนักเรียน ท้ายคลิปนี้ประเภทของ สรุปนะครับประเภทของเครื่องดนตรีไทย นะครับแบ่งออกเป็น4ประเภทด้วยกันก็คือเครื่องดีดเครื่องสีเครื่อง ตีแล้วก็เครื่องเป่านะครับประเภทที่4เครื่องเป่าจำง่ายๆเลยดีดสีตีเป่านะครับนักเรียน นะครับครบเลย4ประเภทนะครับนักเรียน นะครับเล่นตาม การแบ่งเลยนะครับ นักเรียน ท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูนะครับจะฝากชิ้นงานนะครับนักเรียนเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ย ดูภาพเครื่องดนตรีแล้วก็ นะครับ แบ่งนักเรียน นะครับดูภาพเสร็จแล้วเอานักเรียนก็ เครื่องดนตรีเดี๋ยวครูจะคละให้ไปนะครับเป็นกลุ่มเป็นใบชิ้นงานนะครับนักเรียนเป็นใบชิ้นงานภาพเครื่องดนตรีแต่นักเรียนไปแบ่งใส่ในประเภทนะครับประเภท4ประเภทเนี่ยนะครับไปเอาชื่อเครื่องดนตรีที่นักเรียนเห็นนะครับ เอามาใส่ นะครับใน4ประเภทที่เราเรียนกันวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำลงสมุดนะครับนักเรียนนะครับทำลงสมุดนะครับเหมือนเดิมนะครับ ใครสะดวกทำลงสมุดก็ เอาสมุดมาทำใครสะดวกในการปริ้นใบงานและเขียนลงในใบชิ้นงานก็นักเรียนก็ทำนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปส่งมา ในกลุ่มไลน์ นะครับของเรานะครับกลุ่มไลน์ห้องดนตรีนะครับของป.4 นะครับ นะนักเรียนเข้าใจนะครับนักเรียน สำหรับคลิปนี้ก็คุณครูนะครับเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน